ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับอ่าตาแดงของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พี่กายปล่อยได้ผลบ่ครับพี่กายนี่
ได้อยู่
พี่กายได้ผลอยู่พี่น้องผมบ้ามีบ่เสียว่าปล่อยให้หน้าเดียว
แต่ว่าปล่อยบ่หลาย
ครับพี่กายปล่อยยักถุงครับ
กายปล่อยสองถุงหนึ่งปีนี้
สองถุงพี่น้อง ได้กินบักหลายอะตามที่พี่น้องเห็นตอนปลาขอน ปีนี้จักถุงครับนี่
ลงหกถุง
เอาหนึ่งสองสามสี่แปดถุงเลยครับนี่
ลงแปดถุง
แปดถุงพี่น้องถุงหนึ่งมีจักประมาณจักตัวครับ
บ่ จักแล้วบ่จำกัด
บ่จำกัดบ่จัก เพิ่นสิปล่อยปลาให้หน้านี่น้ำอ้อจอเอเจว่ามีน้ำว่ามีก็งงอยู่ที่เพิ่นปล่อยแล้วมันสิรอดจังใดแต่ว่าถึงตอนเจียวเขาเต็มให้หน้าอยู่พี่น้อง ถึงตอนเจียวเขาเต็มให้หน้าอยู่นะครับผู้นำผู้นำเบิ่ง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 พี่น้องอันนี้เป็นตะเพียนล้วนๆบ่ครับ ตะเพียนล้วนๆพี่น้องผม เอา ปล่อยปลากินย่ามเจียวเขาเดี๋ยวเราเบิ่งกันจ่อๆนี่เอา เป็นภาพที่ บางคนก็บ่เสียน่ะบ้ามี บ้ามีกับแปลกใจอยู่ว่าตาแดงนี่เฮ็ดอีหยังที่แปลกๆเกี่ยวกับป่าพี่น้อง คันแม่นบ้ามีบ่กล้าปล่อยเด้นั่นขี้ดินนั่นนั่นขี้ดิน ไป ครับ ไปแล้วซี่พี่น้องคันแม่นบ้ามีเอาเว้าตรงๆเห็นบ่พี่น้องมีแผ่นดินนี่ขี้ดินนี่ นี่ขี้ดินน้ำมันอ้อยเจาะซ้ำนี่ครับประมาณว่าซ้ำนี่นี่ แต่ว่ามันก็สิบกยากคือว่าล่ะบ้ามีบ่ฮู้สูตรเพิ่นแต่ว่าที่แน่ๆครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับบ้ามี YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองฝากที่ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมคือเก่าเลยพี่น้องผมอย่าถิ่มอย่าปลาอย่าลายอย่าล่างกันละสองพี่น้องนะเอา ไปเบิ่งกันอีกสี่ถุงพี่กายเพิ่นปล่อยสองถุง แต่ว่าปลาบักหลายพี่น้องเห็นว่าตอนเกี่ยวข่าวปลายังบักหลายเลยเสียดายที่เอาไปปล่อยต่อบ่ได้เพราะว่าปลานี่คันขาดออกซิเจนแน่มันเป็นอยากตายโลดน่ะนะ เดี๋ยวเบิ่งอีกสี่ถุง เป็นจิตสั้นๆแต่ว่ามีความหมาย บ่ว่าสิเป็นความหมายต่อจิตใจหรือว่าการกระทำละมันดีเบิดพี่น้องอ่ะอีกสี่ถุงพี่กายเพิ่นปล่อยสอง <coughs> มันได้ผลดี บัดที่นี่ตาแดงเลยบอกว่ากูดึกอีกก็น่าสั่นเอามาอีกสี่ถุงเลยพี่น้อง ก็ต้องเบิ่งกันก็ต้องเบิ่งกัน ส่วนบักอันนั้นเดี๋ยวว่ามีพาไปเบิ่งหาทีมงานบ่ได้ เดี๋ยวว่ามีพาไปเบิ่งกลางคืนที่ว่ามันล้อมรอล้อมรออยู่จังใด อีกสี่ถุงถุงหนึ่งก็บ่น่าจะต่ำกว่า บ่น่าจะต่ำกว่าร้อยอ่ะพี่น้อง น่าสิถึงร้อยตัวเนาะครับเนาะ เอา ภาพแบบนี้บ่แม่นหาง่ายบ้ามีนี่ขาย่างเดียว แต่ว่าเพิ่นปล่อย เอาพี่น้องผมโอ้ โอ้ยป่า คันใหญ่คู่โตเนาะพี่น้องเนาะซึ่งบ้ามีก็ว่ามันรอดเบิดคู่โตนั่นแหละเพราะว่าคันมันบ่ตายก่อน ครับ เดี๋ยวเบิ่ง พี่น้องผม โอ้โหคุณพี่น้อง ปลาปลาล้วนๆ อืม สิบ่เห็นตัวปลามึงกันนะซูมให้เบิ่ง เอา ชัดชัด อืม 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 เดี๋ยวเฮาสินำอัปเดตชีวิตมันเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ามีสิพาอัปเดตชีวิตปลาซุ่มนี่เรื่อยๆตะเพียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะ เป็นตะเพียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าพี่น้อง ซูมให้เบิ่งไกลๆสวยงามบ่พี่น้องผม สวยงามเป็นอย่างยิ่ง อ่า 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 ครับก็เรียบร้อยแล้วเนาะครับขอบคุณตาแดงหลายๆครับผมปล่อยปลาสู้พี่สู้น้องอยากสู้น้องกินแต่ว่ากับ น้ำมันบ่หลายหน้าบ่าวมีว่ะคือพี่น้องว่าจังใด นี่น้ำซ้ำนี่นึงไหมเลี้ยวเห็นขี้ดินอยู่ แต่เพิ่นว่ามันยั่งอยู่ดอกว่าซั่น มันก็สิไปทั่วละพี่น้องเดี๋ยวนี้ เฮามาระวังเอา
บ่หลายแต่ว่าบ่บกเฮามีอยู่สาสาเทิงมันสิ ซึมลงมาเรื่อยๆ
สาอ๋อ โอ้โอ้คำว่าซึมก็หมายถึงอยู่ข้างกอไผ่น่ะเห็นบ่พี่น้องนั่นนั่นน้ำสิเต็มสาหน่วยนั่น ที่ฟาร์มหนูบ่าวมีนั่นบามันก็สิซึมมาเรื่อยๆน้ำมันสิบ่บกถึงแม้ว่ามันสิบกคักๆเข้าสูบได้ สูบได้พี่น้องตั้งเคียงอยู่หั่นสูบมาเลยมองกอไผ่นั่น อืมอืมอืม แล้วเฮาถ้าเบิ่งกันนะครับเนาะช่วงเกี่ยวเขาช่วงเขาเขียวเดี๋ยวบ่ามีภาพมาอัปเดตสถานการณ์ปลาแปดถุงนี่ให้ได้ มันก็สิตกอยู่ประมาณ ขันตามบ้ามีว่าเหลือประมาณสี่ห้าร้อยตัวต้องยั่งพี่น้อง ต้องยั่งละสี่ห้าร้อยตัวอ่ะ ขอบคุณตาแดงหลายๆบาทนี่เขามาเบิ้ง มาอัปเดตบักอันนี้กัน บัก บักเดียนหนึ่งของเขานำเป็นเดียนแล้วว่าท่านใดตัว นี่บ้ามี คือ คืออ้อยไปจังสี่นี่ นี่มาอ้อยไม่นี่มันขวด คือหนูแนวนี่มันเป็นหนูเดินหนาเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นหนูเดินหนา นี่ พุ่นหูมันขวด พุ่น บ้ามีก็สิปกไว้จังสี่ละ บาทที่นี่ บ้ามีลงทุนหัวอาหารแพงๆเอาหัวอาหารมาพร้อมนั่นกองเข่าบาท นั่นกองเข่าพี่น้อง คือเห็ดทุกวิถีทางมันแลนลงมาแน่นอนแล้วบ้ามีนี่อยู่ บาทมาเบิ้งฟังพี่เดี๋ยวบ้ามีผ้าใหญ่ไป กองแรกปึ๊บเฮามานี่แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องอยากให้ สั้นโว้บ้ามีก็สิสั้นโว้แต่ว่าคันอยากให้ขุด บ้ามีก็สิขุดพี่น้อง มาเบิ่งกันก่อน ว่าเป็นจังได นี่ แชะพี่น้องผมแชะหลังจากที่เขายิงบ่ถึกแล้วมันแชะไปเลยแม่พี่น้อง อืม คุณน่ะห้อยขวดหนูแบนมันสิเดินหน้าขวดพี่น้อง อืม ดิน คันเฮาสิเอาตัวมันบาดเราต้องขนไม้ออกเบิดนี่ดิบาดมันก็ฉลาดเนาะครับเนาะมันก็อยู่หมองที่แน่นนะ นี่เมื่อคืนนี่สารภาพตามตรงที่บ้ามีกดหยุดกดปิดน่ะ นี่ มันยอมย่อยอมย่ออยู่ปากหูนี่พี่น้องนี่ มันยอมย่อยอมย่ออยู่ปากหูนี่ มันยิ่งบ่ถนัดเฮากับบ่ยิ่งมันเนาะครับเนาะ มันยิ่งบ่ถนัดเฮากับบ่ยิ่งมัน พกไว้นี่แหละ ตกเป็ดของเฮาจากมือบาดบ้ามีได้เอากับเหล็ก มาไว้นี่เลย นี่ นี่พี่น้อง นี่กับเหล็กเลยครับเด้อนี่ ไว้นี่แล้วกันนั่นมองมันขวดออก นั่นพี่น้อง อืม มองมันขวด เอา ก็ต้องมาลุ้นกันละมันกับบ้ามี ไผสีขัง ไผสีแนนกว่ากัน มึกเศร้านี่เสียวที่สุดที่สิสีได้ยิ่งมันพี่น้องมือเศร้านี่คือเสียวที่สุดแล้วเพราะว่าหยัง มันบ่ถนัดเดี๋ยวก็เห็นอันซ่านดังมองนี่หน่อยๆ เดี๋ยวก็เห็นอ่าสีคางไปทางหางหน่อยๆคันยิ่งมันก็เข้าหูซึ่งเขาก็ต้องได้ขนไม้ออกก้นน้ำบ้ามีว่ามันสิบ่คุ้ม อืม มันบาดหัวใจเลยพี่น้องคือมามันเห็นคู่มือแต่ว่ามันบ่สามารถเสียดอีหยังมันได้นะครับ นี่ละมองที่บ้ามีศูนย์ บ้านนี่ก็ไปหาทีมงานแล้วมื้อเช้านี่ คือทีมงานนี่บ่มีผู้ใดว่าง ว่าสิมายกไม้ออกแล้วก็อูดเลย เอาจังไดก็สร้างมันต่อพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง พ้อกันคลิปหน้า ต้องเอาให้ได้มันสิเป็นบักเดือนหนึ่งบักอาทิตย์หนึ่งบักสองเดือนบักสี่เดือนบักปีหนึ่งบักหกเดือนบักสามเดือนบ้ามีสิจัดการมันให้ได้ล่าข้อมันออกมานักโทษแหกคุกขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาพี่น้องผม เอาจังสี่บ้ามีอยากพิสูจน์เบื้องว่า หนูตัวนั้นมันกินลูกมันอีหลีคือมีแนวมาเอาไปน่ะลูกน้อยที่ออกแดงๆเห็นบ่ที่บ้ามีท้ายเบื้องว่าอ่าหนูคอกไม่ออกแล้วเด้อว่าน่ะไป ไปเบื้องกันพี่น้อง คลองใจ ข้องใจพี่น้องผม โอ้ยทางกับซ้ำทางรอนี่พี่น้องเอ้ย เรียกใจคักย่ามมาแต่ละเทียนี่บ้ามีเราตกใจ คือเบี้ยงซ้ายเบี้ยงขวานิดนึงนี่ก็คือบอกง่ายๆตกให้หน้าแน่นอน เอา ไปเบิ่งกันพี่น้องว่า มันสิยั่งบ่หนูฟาร์มของเฮา เออ มันมันแปลกใจแล้วก็มันสงสัยดิแม่นพี่น้องสงสัยนำบ่าวมีบ่ อืม มันเกินไปไหม คือมันถมลูกเจ้าของบ่พี่น้อง น่าจะเป็นบ่อนี่เออ แวบสาธุขวดออกมา อ้าเอ้ย เฮ้ยพี่น้อง บ้ามีว่าตัวผู้ละกัดนี่ เห็นแตาสาก มึงตาย มึงบ่รอดแท้ เบิ่งเอาพี่น้อง เห็นแตาสาก นี่เห็นแตาสากพี่น้อง เห็นแตาสาก นี่ตัวแม่เด้นี่ นี่ตัวใหญ่ๆนี่ตัวแม่เคยออกลูกแล้วสิบเอ็ดตัว กินไปสอง บาทบ้ามีคิดว่าตัวนี้หรือเปล่านี่กัดนี่ คือบ่แม่นคือตัวนี้เองที่กัด เอาไว้บ่ได้ทั้งสองตัวแม่นว่าพี่น้องซอยบ้ามีคอมเมนต์มา โหดโหดไล่ไป โหดไล่ไปพี่น้อง เหลียตาสากเลย มึงอย่าอยู่เลยพี่น้องคันแนวนี่ อย่าอยู่เลย แต่ว่าเที่ยวก้อนสิบเอ็ดตัวเหลือเก้าตัว มันก็คือเลี้ยงอยู่ เขาสิซ่อมพฤติกรรมมันจังไดพี่น้องนี่ พฤติกรรมกัด พี่น้องว่าตัวผู้หรือตัวแม่บอกบ้ามีมากครับบ้ามีสิตัดสินใจขาเลยบ่เอาไว้ บ้ามีบ่เอาไว้ กูมาสูนเถอะเนาะ นี่ครับ นี่พี่น้องผมนี่ นี่พี่น้อง เหลือซาก มึงตาย มึงตาย พี่น้องว่าตัวผู้หูตัวแม่กัดนี่ พี่น้องว่าตัวผู้หูตัวแม่กัดครับ กูซี่เป้ามึงไว้เลยสองตัวขอบคุณครับสวัสดีครับ